กลางวันนะคนไม่ปิดห้องมาดีแล้ว จริง
อ่าโอเคนะครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับรายการหมูโลสองห้าหกห้า Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดซอสครับออนไลน์กันในครับโอเค อ๋อมันถามนะครับว่าผมถ่ายทำไม เพราะว่า มีคนขอมาในครับผมก็เลยจัดให้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ ให้ลิงก์ไว้ที่หลังแล้วกันในครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ แล้วผมค่อย ให้ลิงก์ใต้ description แล้วกันในครับ รอแป๊บหนึ่ง ขอ copy ก่อน <laughs> โอเคในครับ เดี๋ยวผมก็ค่อยให้ลิงก์ใต้ description เลยครับ โอเคนะ ส่วนนี้คุณก็สมัครกันไปเลยในครับซึ่งผมก็ได้สมัครไปแล้วในครับ ก็เข้าไปเลย เออในครับ โอเค ส่วนมีคนถามผมมาด้วยนะครับว่าเปลี่ยน skin ไง อ่า ก็กดเปลี่ยน skin ไงครับแล้วผมก็กดตรงนี้นะฮะ หรือไม่ก็กดเว็บตรงนี้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์มาในครับ แล้วก็เอา skin นั้นมา เสร็จปุ๊บคุณกดอัปโหลดแค่นี้ในครับ ส่วนเว็บโหลด เดี๋ยวให้แป๊บหนึ่งในครับรอแป๊บ โอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคนะก็เว็บนี้นะคะคือเว็บโหลดนะครับ ซึ่งพอเราเราโหลดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ไหนวะโอเคอยู่นี่นะครับ ก็โอเคนะฮะ กดเสร็จปุ๊บคุณก็กด next ไปอ่ะกด next ไปอ่ะต้องกดอันนี้ไปนะครับซึ่งผมไม่อยากกดนะฮะ ช่างมันนะฮะ พวกคุณก็กดเดินไปแหล่ในจับ แล้วเวลาคุณเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อนโอเค แล้วพอเรามาปุ๊บ เดี๋ยวขอกดก่อน ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ในจับคุณก็ใส่ ไอ ดี ตัวละครไปเลย ในครับ แล้วก็ใส่รหัส โอ้โห พิมพ์ตะดังเลยกู ถ้า <laughs> เป็นคลิปนี้ไม่คำหยาบผมขออภัยนะครับ แต่ไม่ใช่จะไม่มีอะบอกเลย <laughs> แต่ยังไงก็ต้องพูดดีๆ <gasps> โอเคนะฮะแล้วก็เข้าแล้วในครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันง่ายนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องซอฟต์ฮาร์ปออนไลน์นี่เดี๋ยวผมค่อยถ่ายไว้ที่หลังเลยกันในครับ แป๊บนึงนะ โอเค โอเคในครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อาจจะนานนิดหนึ่งนะฮะ ตอนเข้า โอเคนะฮะ โอเค ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมตัวผมมีของ โอเค โอเคนะฮะ เดี๋ยว โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เออ แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บ <laughs> เออ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ได้เกิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปบอกก่อน <laughs> เดี๋ยวลืมกันนะฮะ เดี๋ยวลืมบอก กะว่าจะบอกด้วยนะฮะ ก็ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วแหละ เออ นะฮะ ตอนแรกจะมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีของไป อะไรก็ว่าไป ตรงนี้ก็ quest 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 ไป ก็ว่าไป โอเค โอเค ช่างมัน โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แป๊ว